สวัสดีครับ เดี๋ยวผมนะจะกินนั่นเกียร์นะครับ ซึ่งเริ่มด้วยครั้งก่อนแล้วก็เกือบตายมาแล้วก็ต้องมีการปรับปรุงฮอสักนิดนึงนะ อ่า เมนว่าพันไม่มี option ไม่มีเกาะไม่มี แต่งสีก็ได้เอาดี อ่ะเดี๋ยวก็ได้สีอ่ะ ลายเดี๋ยวนึงโอ้โหลาย โอ้ มองมองไกลๆนี้นึกนึกนึกว่าปลานึกว่าปลานึกว่าลายนี้ นี่ โอเค นี่นะครับ อ่า จริงๆจะมาเสริม <laughs> เสริมอุปกรณ์เพิ่มเติมนะนี่ซื้อนี้ได้ไหมนี่นะนี่ไงฮอเพื่อความปลอดภัยนะซื้ออะไรเพิ่มเติมไปดีกว่า
Please specify a project.
เอาอ่ะอัพให้เลยอัพเลย โอเค แบ็กโฟร์ ไอ้นี่ซื้อนี่ซื้อเอ้ามีเนี่ยเดียวเองงาน rocket เฮด rocket เอาดีเอาเอาก่อนเอาก่อนตอนนี้ตังค์มีเป็นล้าน ถึงไหมถึงไหม ถึงถึงถึงเป็นล้านเลย อ่าแฟนเอาเอาให้หมดเลยให้หมดเลยโอเค อ่า พอแล้วแต่งปืนแต่งแต่งซื้อแล้วเผื่อมันจะแต่งได้ได้ไหมได้ไหม อ่าเลือกเอาดี อ่ะแล้วมันต่างอะไรเดิมวะ ไอสัตว์อันเดียวกัน นั่นอันเดียวกันเลย โอ้ซื้อมาทำไมวะเนี่ยช่างมันช่างมันโอเค cancel ไปโอเคครับก็อันนี้ครับจะมาทำ episode ที่สิบสามนะครับ ก็นี่ไง
Please select a mission.
พิษบิดบิดด็อกไอ้บิดดักเหรอ พิษนั่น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 พิษดักนะโอเคนานๆทีเราจะได้ไปทัวร์แอฟริกา เพราะว่าเราได้พบว่าเจอสเกลไซเฟิร์นนั่นแหละไปตั้งถิ่นฐานที่นั่นเอ้ยเฮ้ยทำไม
Deploying.
เอา ไม่มีเวลาตรงๆด้วยเซฟเวลาไม่ได้ไปถึงปุ๊บก็ให้เลือกเวลาแบบเวลาตามตามเวลาจริงไม่สามารถเลือกตอนเช้าหกโมงหรือหกโมงเย็นได้เอาซะงั้นโอ้ อยากอยากกลางคืนกันกลางคืนไม่ค่อยชอบมันมองไม่ค่อยเห็นในคลิป โอเค มา episode สามครับพิษดาร์กเหรอฮะ ไปแอฟริกา เพื่อไปหาอะไรบางอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะครับ
Came from intel.
ข้อมูลที่ได้รับ
The target is Angola's Mufinda oil field, upstream from the landing point.
เป้าหมายก็คือโรงบ่อน้ำมันเองโจล่า อยู่เหนือจุดลงจอด
A spill has covered the whole area in crude.
พื้นที่ทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยน้ำมันดิบ
A pipeline that crosses the Muneni River failed, and now the shore's a mess.
ท่อที่อยู่ ตรง แม่น้ำโนเมนตอนนี้มีปัญหาตอนนี้ทะเล ปนเปื้อนหมดแล้ว
Not to mention the villages downstream have no drinking water.
กล่าวคือหมู่บ้านที่ อยู่ตามร่องน้ำตอน นี้ไม่มีน้ำดื่มแล้วล่ะ มาแอฟริกาประเทศที่ขาดน้ำครับเขาบอกว่าประชาชนไม่มีน้ำดื่ม หน้าที่ของเราคือแล้วหา น้ำให้เขาเหรอ
The oil runs to the pipeline from that facility.
น้ำมันถูก ขนย้ายจากท่อไปที่โรงงาน
Taking it out should end the leak.
หยุด มันอาจช่วยหยุดการรั่ว ไหล
The client this time is an environmental N G O.
ผู้ว่า จ้างครั้งนี้คือหน่วยงาน เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เอ็น จี โอ
Destroy the facility.
ทำลายโรงงานแล้วก็หยุดการรั่วไหล
Stop that leak. This may seem like straight up philanthropy, but there's another reason we agreed to it.
นี่อาจจะเหมือนการทำบุญนะ แต่ว่ามีอีกหนึ่ง เหตุผลที่ทำให้พวกเราเห็นด้วยกับมัน
The Mufinda oil field was outdated.
ไอ้บ่อ น้ำมันเอ็มไฟล่าเนี่ยมันถูกทิ้งร้างไว้นานแล้วล่ะ
Then the rebel group United moved in,
แล้วก็มีพวก หน่วย กบฏ เข้าไป แล้วก็สร้างถิ่นฐานของพวกมัน
taking it upon themselves to kickstart operations. United's been rapidly modernizing its arsenal.
ตอนไอ้หน่วยเนี่ยตอนนี้พวกนี้มันทันสมัยแล้วล่ะ มันเป็นคลังแสง เลยล่ะ
Rumor has it someone's been selling to U S military hardware.
เขา เลยคือมีใครบางคนขายอุปกรณ์ ทหารให้กับยู
The intel's analysis suggests the broker's a front company,
เอส ข้อมูลที่วิเคราะห์แสดง ให้เห็นว่าในหน้าที่ซื้อขายคือไซเฟอร์
Cypress, keeping tabs on United cash pulling strings.
ตายพวกนี้ไปมันอาจจะบอกว่าใครเป็นคนตั้งเงื่อนไข สภาพสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเลยฟ้าครึ้มเมื่อเชียสงสัยฝนจะตก เนี่ยฟ้าครึ้มเมื่อเชียอุตส่าห์มามาทั้งทีทำไมฟ้าครึ้มอย่างเงี้ยเที่ยวไม่ลอย โอเคครับเราจะต้องไปทำลายโรงงานนะครับ โรงงานที่ผลิตน้ำมันเหรอนี่มันบอกของไซเฟอร์นะครับโอเคเฮ้ย cutscene
That's step one to tracking down Skullface
นี่คือก้าว แรกที่จะตามรอยสเกลเฟส
and Cypher with him.
และไซเฟอร์ที่อยู่กับเขา
Good luck, boss.
โชคดีครับหัวหน้า เย้เย้ครับ
First,
เย้ได้มาเหยียบที่ใหม่เนี่ยเริ่มแรกนะต้องหาทางไปนั้นก่อน
past Bwala Yamata.
อยู่ทางเหนือ
The village is currently occupied by UNITA,
โอเค มีหมู่บ้าน มีหมู่บ้านโดยเป็นกองกำลัง
so stay sharp.
เอ้ยระวังด้วยเอ้ยหมู่บ้านก็ต้องระวัง
The war industry we started has taken a pretty crooked course these past nine years.
เห็นไหมต้อง ระวังแล้วที่นี่ คือที่นี่ เรา เหมือนกับว่าเรา
With no other options,
เราเพิ่ง มาครั้งแรกทุกไม่มีใครมาก่อนทั้งอะไรอะไร
soldiers have become dogs of war, sent to conflict zones as private forces.
นี่ คือมาครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยทั้งเราแล้ว
P S.
ก็
Guys we fought alongside are dying all around the globe for no reason,
ไอคนที่ กำลังพูดอยู่ด้วย เหมือน กับรู้ไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรมากเท่า ไหร่
no banner.
โอเคแล้วโอ้โหมันตันจังเลยดิอ่ะ
That's how they survive. The demand for P S here in Africa is especially high.
อ่า ทางดีๆนี่สเน็ ก ทางไหนวะอันนี้อันนี้นี่เหรอนี่เหรอ
Cold War standoffs, resource exploitation,
เดี๋ยวนี่อันนี้เหรอโอเคครับ
tribal clashes.
โอเคค่อยๆพูดเดี๋ยวผมไปหาทางก่อน
Big business for developed countries.
ไหนวะถึงยังมาแล้วนะ
It's only brought conflict here.
ฟ้าไม่ เป็นใจเลยโอเค
You've arrived at Masa Village.
พืชเหมือนกันไหม เอ่ยแม่งคนละถิ่นฐานแต่พืช เหมือนกันเป๊ะ
It's been turned into a supply hub for UNITA,
เออมันจะมันจะเดินเติบโตได้ได้เหมือนกัน เหรอวะ
meaning it'll be stocked with weapons and resources.
อู้ตกสูงสูงสูงเกือบโอ้ไม่เป็นไรเอ้ยนี่อะไร ดอกอะไรอ๋อไม่มี
Should be a thing or two that'll come in handy.
โอเคโอเค
Don't be shy.
อ่าอย่าอายอย่าอาย
Better hands.
โอเคนะ
The map has been updated.
ขึ้นดิเออโอเคครับเฮ้ยจากไหนจากไหนแป๊บนึง โอ้ย ไหนวะ อ๋อแล้วแล้วรู้แล้วเห็นแล้วนั่นไง ไปดีกว่าไปดีกว่า ไม่เห็น โอเคนะโอเคนะ โอเคนะโอเคนะไม่เห็นนะไม่เห็นนะโอ้โหมาถึงมามาถึงก็เจอเลยแป๊บหนึ่งเปิดแมปแป๊บเรามีเรามีอ๋อไม่ไม่มีไหมอ่ามีโอเค มันต้องตกโอ้โห โอเค ต้องผ่านค่ายนี้ว่ะยังไงต้องผ่านอ่ะไหนก็ไหนละอ่ะตรงนี้หน่อยแล้วกัน ตรงนั้นหนึ่งตัวครับ นั่นนะเป็นทหาร
Analysis complete.
โอเคโอเค ผมอ่านสักค่ะอ่านสักนิดแล้วกันอ่านตรงที่นี้ตรงนี้แล้วกันนะ ถูกไหมเนาะ เอาดิ เสียงดู เอ้ยจะโดนไม่จะโดน อ้า อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ นิ่งๆเออยังไง โอ้ยเฮ้ยตัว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  หลับเลยนะโอเค อีกตัวหนึ่งไป take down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  เออจะ กอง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 เร็ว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 เฮ้ยกองกองกอง โอเคเกือบแล้วเกือบแล้วมานี่เร็วมานี่เร็ว เอ้าหลับเฉยอ๋อมันโดนมันโดนไปแล้วแต่ว่ายายังไม่ออกฤทธิ์ที ไหนคนแอฟริกาครับทำทำงานโอเคดีไหม กลับบ้านสักคนดีไหมเนาะกลับบ้านแล้วกันเผื่อเขาจะทำงานดี คนเดียวพอ คนเดียวพอแล้วกันนะ อีกคนนึงมารู้อะไรบ้างบอกผมหน่อย รู้รู้อะไรบ้างรู้อะไรบ้าง มึงบอกมาไม่งั้นชีวิตมึงหาไม่ เดี๋ยวมันพูดรู้เรื่องไหมวะ
Coming too. Roger that.
ชิบหาย
The P F soldiers are speaking Afrikaans, an official language of the Republic of South Africa.
ไม่รู้เรื่องอีกนั่นไงไม่รู้เรื่อง อีก จะไม่ได้
Boss, we're gonna need someone with the Afrikaans interpreter skill to understand what they're saying.
หลับต่อเถอะนะโอเค ไม่มี ต้องไปหาคนที่แปลแปลภาษานี้อีกแม่เออจะไปนึกเป็นหมอบ
We'll look into it here, but for now,
แป๊บ
you'll just have to make do without one.
ไหนวะไหนวะกล่องก่อน ไหนวะหาเป้าหมายก่อน เป้าหมายไหนครับอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ขึ้นมาว่ะแต่ผมหาตัวไม่เจอ
Enemy presence detected. The map has been updated.
อยู่ไหน อ๋อเจอแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้วเอา arm นี่นั่น stun arm โอเคโอเคโอเคมันมันหลบบนหลังนี่นะ ไง แป๊บแป๊บแป๊บเข้าชาร์จด้านหลังเข้าชาร์จเลยเข้าชาร์จเลย มาแล้วมาแล้ว ชาร์จชาร์จชาร์จ อุ้ยแบตหมด อุ้ยแบตหมดแบตหมดชาร์จหน่อย แบตหมดครับแบตหมดต้องชาร์จต้องชาร์จต้องเข้าใจ <laughs> แบตโทรศัพท์หมดต้องชาร์จโอเคไปไปไป ไปนั้นว่ะเดี๋ยวให้เคลียร์ แค่นี้เหรอ เขาบอกว่ามีหมู่บ้านนี่เนี่ยนี่ไงหมู่บ้านเนี่ยเจอเจอละ หมู่บ้านแค่นี้จริงเหรอ
You gonna extract him?
จริงนะหมู่บ้านมีแค่นี้จริงอ่ะ มันไม่มีอะไรแปลกๆเลยเหรอผมเป็นใน theater มันมีเด็กเด็กเด็กแอฟริกันถือปืน แล้วไงเราต้องมาช่วยเขาเหรอโอเคไม่มีนะไม่มีงั้นก็มามานี่มามาเร็วมาเร็วแล้วมาจะ warp มา เนี่ยไหนละไหนละ มา warp มา warp มาได้ด้านด้านเลยด้านด้านเลยโอเคโอเคไปช่างมัน ให้มาเร็วก็พอใจแล้ว แต่ก่อนไม่วิ่งหาอยู่โอ้ เฮ้ยไปหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอ้วะจากไหนจากไหนจากไหน โอเคครับ หนักไหมอีกคนหลับนั่นไงโอ้โหมาสองคน โอเคเอา
A child has died.
เฮ้ยเด็กเด็ก อะไรนั้นผมยิงเด็กตายหรือว่าอะไร เอา
Boss, you killed a child.
ไอ้เหี้ย จริงด้วยเด็ก
I'm aborting this mission.
ผมฆ่าเด็กไป อ๋อไอ้ที่ยิงก็คือเด็ก
Boss, destroy the oil facility and stop the flow of oil.
ไอ้ ย่าโอ้โอ้ เด็กนี่เจอแล้วเจอแล้ว ห้ามฆ่าเด็กครับ
Head north through the village, and you'll find...
หมามีเต็มเลย
You've arrived at Masa Village.
นั่นไง
It's been turned into a supply hub for
Analysis complete.
หมาเต็มเลยต้องมาเต็มเลยเอาใหม่
Unita. Meaning it'll be stocked with weapons and resources.
เอามามามาห้ามฆ่าเด็กห้ามฆ่าเด็ก
Should be a thing or two that'll come in handy.
ตอนนี้เรา ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเด็กอยู่ตรงไหน
Don't be shy.
โอเคอย่า อ้ายอย่าอ้ายอย่าอ้าย
They deserve to be in better hands.
ต้อง friendly friendly กับเด็ก
The map has been updated.
เอางี้ดีกว่ากล่องอะ มาเร็ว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  มาแล้วครับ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  โอเคเริ่มมาตัวนั้นก่อน หยุดนิ่งๆหน่อยดิหยุดนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย นิ่งๆหน่อย เอออันนี้บังเอาไว้หน่อยเอออย่าก้มอย่าก้มเออนั่นแหละบัง ฮะอะไร อ้าวโอเคหลับหมดแล้วไปกลับบ้านกลับบ้านเราเล่นยังไงกลับบ้านไปช่วยเด็กกันต้องช่วยเด็กสินะครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเจอของแวะแวะแวะโลกโลกโลก ที่นี่มันก็มีน้ำมันครับ เรียกว่าเป็นของที่ต้องการมาก กันต่อไป เดี๋ยวเด็กคือห้าม คือปัญหาคือมองจากไกลๆผมไม่รู้ไงว่าเด็กเด็กหรือว่าอะไร ก็ยิงไปก่อน แล้วไม่บอกเลยนะว่าว่าว่าห้ามฆ่าเด็กเก็บได้ไหมเอ่ยเก็บได้ไหมลายนี้ไม่ได้โอเคไปไปไป เด็กสินะดูไงว่าเด็ก ไหนดินี่ไง นี่ผู้ใหญ่
Analysis complete.
ตรงนี้ผู้ใหญ่ครับ ตรงนี้ผู้ใหญ่หมดตรงนี้ผู้ใหญ่หมด หลับเลยนะโอเค เฮ้ยเป็นหนึ่งมันเห็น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  มันเห็นคนนอนเห็นคนนอน แต่ไอ้นั่นไอ้นั่นก็หลับไอ้นี้หลับหลับตลอดกาล คนแรก คนที่สองโอเคครับเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหตรงนั้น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  เด็กหมดตรงนี้นี่เด็กหมดนี่เด็กหมด โอเคเด็กหมด โอเคนะโอเคนะอันนี้ส่ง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 กลับบ้าน บ้านเรานะไม่ใช่บ้านมันแหมไปไปไปกลับบ้านบ้านเราบ้านเรา ได้กำลังมา เพราะว่าค่าค่าค่านี้ดีกว่า อาจจะโอเคกว่า ฆ่ามัน ด้วยฆ่ามันด้วย
He's coming too. Roger that.
โดนไหมนอโดนไหมนอเอาหันหลังมันหันหลังมันหันหลัง หันหลังว่ะหันหลังหันหลังหันหลังเอาดิเอาดิดิมามา ไม่ต้องเก็บเอายิงทิ้งเลยกัน เรียบร้อยไปไปอันนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้อย่าให้เจอเด็กดีที่สุดว่าเจอเด็กเออนั้นเจอเด็กอันนี้ก็จะสลบดีกว่าเอ้ยมันเหลือแค่นี้ไงหรือไม่กี่นัดเอง ย่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออเจอเด็กเออเอาเอาเด็กกลับบ้านดีกว่าไหมเนี่ยแค่ดีกว่า เผื่อเราอาจจะได้พาเขากลับทีหลังเออค่อยค่อยค่อย อ่าโอเค
That's digitalis.
โอเคโอเคครับ
It's toxic, but it can also be used as medicine.
ตอนนี้คือเราต้องเอ้ยไปหนึ่งแป๊บหนึ่งจากไหนวะ นั่นอะไรนั้นเด็กหรือว่าอะไรไม่รู้กันนั้นเด็กหรือว่าอะไร เด็กหรือว่าอะไรอย่า เออโอ้โหนั่นไงเด็กไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่เด็ก เอ้าวะแม่งกว่าจะหลับโอ้ช้าไปแล้วเพื่อน ไปแล้วเว้ยกูวิ่งแล้วเออนี่เด็กหรืออะไรไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็กแป๊บหนึ่งก้มก่อนก้มก่อน โอเคโอเคโอเค โอเคครับวิ่งแล้วเว้ยวิ่งเจอเด็กเจอเด็กไม่เอาไม่เอาเจอเด็กนี่วิ่งอย่างเดียวเพราะว่ามันฆ่าเด็กไม่ได้ฆ่าเด็กปุ๊บ mission fail แป๊บโลกโลกขอก่อนไปแล้วเว้ยเฮ้ยรถเอาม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 าเลยมานี่เลย ขึ้นเลยเว้ยไปแล้ว ไปไปกาใช้รถไปดิเว้ยเดี๋ยวไม่มันมาเดี๋ยวมันมาไปดิเว้ยไปเลยไปเลยโอเค ไม่ใช่เจอข้างทางหรอนะไม่เอานะ โอเคเจอเด็กที่เดียวพอ โอเคคนนี้คุณผ่านหมู่บ้านแล้วอะตรงไปที่โรงงานเลย โอเคอ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่าอย่าตรงๆเลยเจอพวกนี้เรา โอ้อะไม่เอาต้นอะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่งชน ต้นไม้ใหญ่ยังเฮ้ยนี่มัน ตัวเฮียอะไรวะเนี่ยเรียกว่าอะไรวะแพะหรือแกะไม่รู้โอเคผมข้ามกันไปแล้วตอนนี้ทำ mission เราก่อนรู้สึกมันทะเลจะเออเจอตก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 มันจะมั่วมาเยอะตอนนี้โอเคไปไป ไม่ได้ไปปุ๊บมีเด็กคุมทั้งหมดนะไม่เอานะผมไม่อยากฆ่าเด็ก ไม่อยากฆ่าทั้งทางใจแล้วก็ตาม mission นะ โอเค ไม่พังนะไม่พังนะโอเคครับโอเคครับ โอเคโอเค มาแล้ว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  ตรงโน้นนะตรงโน้นตรงโน้นสามร้อยเมตร ทำไมโรงงานทำไมโรงงาน อะไรอะไรผมต้องตรงแล้วอะ โอ้โลโลโลความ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  อยากความนะมีคันเดียวมีคันเดียวม้าอยู่ไกลแล้วเออม้าอยู่ไกลเรียกเรียกมาได้ ตัวอะไรวะเนี่ยนี่มันอ๋อลาเหรอลาเอออะไรจะตายไหมตายไหมตายไหมแป๊บหนึ่งไม่ตายโอเค นี่ก็มีหมู่บ้านวะ ไม่มีนะ ลานี้ ขอต้องตัวกลับบ้านนะ ต้องตัวกลับบ้าน มานี่หน่อยเร็วมานี่หน่อยเร็วนี่หน่อยเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วใช้แบตใช้แบตแบตหมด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  มานี่เร็วมานี่หน่อยเร็วแบตหมด กลับไปไหนไม่ถึงอีกต้องใช้ยาสลบแล้วผมว่า หลับเถอะนะ หลับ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 ไม่หลับว่ะ เฮ้ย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  ขอยโดนขอยโดนขอยโดนเปลืองมันลูกกระสุนว่ะยาเลยเปลืองมันมันไม่โดนอ่ะยากยากเอ้ยนี่ไง หลับไหมไม่หลับว่ะอ่ะหลับแล้วโอเคกลับบ้านตัวนึงได้ได้กลับบ้าน ไปเลยไปเลยหนึ่งตัวเอาไปเลยกลับบ้าน โอเคไปละ ไปเลยโอเคได้สัตว์ได้ได้สัตว์กลับบ้านมาอีกตัวหนึ่ง มันจับยากฮะ ยิงไปสองเข็มตัวใหญ่ปืนยาสลบนี่ใช้ปืนยาสลบใช้กับคนได้โอเค ถ้ายิงหัวคือหลับเลยถ้ายิงตัวอื่นก็ต้องรอแบบจะหลับถ้าเกิดยิงพวกสัตว์นี่คือไม่ค่อยหลับถ้ายิงยังไงโรงงาน เมื่อไหร่ฟ้าฟ้าจะโอเคเป็น ฟ้าไม่เป็นใจเลย
You need to shut down the oil
ต้องปิดเครื่องนะครับ
and destroy the oily
ต้องทำลายอะไร
tank. The details
คืออยากให้มันมีอยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อาโอ้โหหักโอ้โหรถอะไรวะเนี่ยชนเสาหักโหดไปไหมโหดไปไหมแป๊บหนึ่งกดอนุ mission นะครับ shutdown แล้วก็ต้องทำเฮ้ยแป๊บหนึ่งอยู่ก่อน ไหนวะ ชิบหาย ลงเลยเว้ยลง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 เร็ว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 หลบหลังก่อนแป๊บนั่นไง จะมาจะชื่อหน่อยก็ไม่ได้ โอเค ไม่หลับอ่ะไม่หลับไม่หลับซ้ำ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 เร็ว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 เปิดเปิดสั้น ไม่โดนเลยเหรอโดนเถอะโดนเถอะ อย่าลุกขอบคุณครับ เฮ้ยไม่ยังจะลุกอีกอูอึดมากอึดมาก เฮ้ยอย่าไปไหน มันลงมา บอกว่าอย่ามาอ้าไปจากไหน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  แป๊บแป๊บแป๊บกูหลบหลังรถเนี่ยข้างๆรถเนี่ย โอเคกูเนียนเนียนเนียน อย่ามานะเว้ยอย่าแป๊บแป๊บ ไหนวะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย sentry gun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  มึง sentry ไม่ได้มึง sentry Sentry เหรอฮะ ล่วงแป๊บหนึ่ง โอเค รู้แล้วเว้ยมามา จะ stealth ก็ไม่ได้บูก็ได้อะ โอเคมาเลยมาเลยมาเลยเกมนี้จะง่ายมากคือว่าคุณ stealth ผ่านถ้าคุณถ้าเกิด stealth ไม่ผ่านเกมนี้จะยากเป็นเกมที่ยาก โอเคไปร้อยเมตรครับตรงนี้ไป shutdown ก่อนได้ไหม ไม่ไม่รู้นะตรงไหนทำลายไหน shutdown ไปมั่วแล้วตอนนี้อู้ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเคลียร์ก่อนดีกว่า โอเคโอเค โอ้ปาระเบิดมาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งปากลับเดี๋ยวเอาบ้างดิปามาปากลับ เอาไปเอาหัวปาเลยปาเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวผมครับผมครับแป๊บหนึ่ง ตรงนั้นหนึ่งคน เขาหัวงามงามไม่งามว่ะ โอเคงามแล้วนี่ก็งามด้วยโอ้งามอีกคนเอ้ยสิบ headshot เลยตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บหนึ่งโอ้จะตาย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 รีเลือดแป๊บรีเลือดแป๊บ แป๊บขาดมาที่ซุ่มแล้วซุ่มแล้ว รู้เหรอรู้เหรอผมอยู่ไหน แม่งรู้ว่ะรู้ว่ะบอกผมรู้บอกรู้เหรอผมอยู่ไหนแม่งรู้ด้วย ตายเถอะตายเถอะไม่โดนหัวว่ะหัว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 โอเคจากไหนอีกเรา หลังเหรอไม่ใช่หลังครับด้านหน้า จากไหนเอ่ยนั่ง นั่งไงนั่งไง ถังระเบิดถังระเบิดโอเคไปหนึ่ง เป้าหมายจากไหนไม่รู้ครับไม่ทราบไม่ทราบตำแหน่ง ตำแหน่งอันเจอแล้วเจอแล้ว ยิงอะตรงนั้นอ่ะ นั่นไงข้างบนข้างบนข้างบน เป็นตำแหน่งนะเป็นตำแหน่งนะเป็นโอ้โหเดี๋ยวข้างๆมา เหมือนมีเหมือนมีเหมือนมีจากข้างๆอยู่ทำงานผมก่อนทำงานผมก่อนไม่ต้องข้ามผมก็ได้ งานเสร็จเรากลับบ้านได้เลย เอาติดไม่ได้ใกล้กว่าใกล้กว่า เดี๋ยวบนด้วยว่ะปีนได้ว่าปีนไม่ได้ด้วย คือทางนี้ก็ได้คือทางนี้ก็ได้เร็วเร็วเร็วมาถึงแล้วถึงแล้ว ทำอะไรตรงไหนวะประตูอยู่ไหนวะประตูประตู ไหนวะทางเข้าตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งทางขึ้นมึงอยู่ไหนวะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อย่าอย่าอย่า ตายเถอะตายเถอะตายเถอะนะตายเถอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอ้าจะตาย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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเป้าหมายอยู่ไหนวะ หาเป้าหมายไม่เจอเป้าหมายต้องทำลายนะ มันหมายถึงหมายถึงพวกนี้เหรอ จริงเหรอแป๊บแป๊บแป๊บเช็คไอดอแป๊บเช็คไอดอแป๊บ ไหนละ mission ไหนละ อ๋อที่เป็น ที่เป็นสีเออเดี๋ยวระเบิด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 โอ้เกือบ ไม่ไหวแล้วพวกนี้ต้องฆ่าเคลียร์หมดกันดีกว่า ไหนหมดแล้วไอ้แท้งสีแดงอยู่ไหนอะ ขึ้นที่สูงเลยกันที่สูงที่สูง แท้งสีแดงแท้งสีแดงแท้งสีแดง อย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เล่นด้วยกับไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย ไหนว่าไหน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 เล่นเซนที่กันเหรอ ไม่ได้เล่นว่ะ อย่า อ้าปาระเบิดคือเมื่อกี้ตอนหนึ่งต้นเมื่อกี้ตอนหนึ่งจะปาระเบิดแล้วมัน แล้วมันตายก่อนระเบิดหลุดมือปุ๊บโดนเพื่อนมึงตายเอ๊ะใจเอ๋ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เฮ้ย โอ้โหอย่า อืมใกล้แค่นี้ยังไม่โดนหัวผมครับ โดนเถอะนะโอเคเออเดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้ข้าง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 แม่งโคตรเยอะเยอะมากเยอะมาก ข้างเนี่ยมาแล้วเงามาแล้ว ไปนู้นอีก นิโค โอเคโอเคโอเค ไม่ต้องไปไหน หลับซะนะ อย่าหลับไปตายดีกว่านะปลอดภัยกว่า โอเคแท้งสีแดงอยู่ไหนวะแท้งสีแดงนะเจอแล้วเจอเจอแล้ว นี่อยู่นี้หรือเปล่าที่ผมต้องทำลายแป๊บแป๊บพี่ล็อกเร็ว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 มันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเร็วเร็วให้ไวสเน็กสเน็กสเน็กเร็ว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  โอเค นี่ไงต้องทำลายโอเคปิดไงวะอ๋อปิดโอเค
The emergency
อ่าเรียบร้อย เสร็จละ อ้าว cutscene จะมีอะไรโผล่มาแล้ววะ อย่ามีอะไรโผล่มานะนี่ episode สิบสามสิบสองก็มีมาแล้ว บอกว่าไม่มีเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมาเป็นศพเลย อ้า กูอยู่เงียบๆไม่ได้เหรอ ร่างกายทำไมอ่ะ เดียไม่กล้ามอง โอ้โห
Oil transfer pump shut off
เป็นร่างกาย
Next, destroy the oily water
เดี๋ยวขอเป้าหมายดีๆเป้าหมายดีผมมีนี่ผมยิงการอะไรเดี๋ยว
They can never use the facility again.
โอเคนะโอเคนะ ลงทางลัดเลยแล้วกัน ไปนิดไปนิดนิดนิดลงดีๆลงดีๆ โอเค ไปแล้วไหนนี่ไงกระบอกสองครับ โอเคเรียบร้อย เอ้ยจากไหนจากไหน โอ้ฝั่งนู้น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  โอเคเอาเฮ้ย cutscene เฉย โอเค cutscene เยอะ มังสาได้วิ่งต่อเราเดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาตานี่อะไรเนี่ย โอ้โหแม่งมาเต็มยศเต็มยศอ่ะไม่ได้ผมเป่าผมมี อาร์ พี จี เป่าได้ นั่นไง ผมมี อาร์ พี จี เป่าได้ นั่นไงดูดูดูวิ่งราววิ่งราว โอเคข้างล่างอีกตัวหนึ่ง หลายตัวเห็นไหมเห็นไหม โอเค ดูอย่าไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น ดีสุดดีสุดใจไม่เห็นก้มไว้ก้มไว้เนี่ยนะครับมันจะมองไม่เห็นก้มไว้ แม้ว่าจะเดินผ่านหน้าบางครั้งมันยังมันก็ไม่เห็นเลยค่าคันผ่านหน้าบางครั้งก็ไม่เห็นนะ เดี๋ยวเลือกฮอแป๊บเรียกฮอแป๊บฮอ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 มานี่เลย
Please select
แล้วผมกลับบ้านหน่อยผมอยากกลับบ้านแล้วตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวครับ
helicopter requested.
ตรงไหนวะโอ้โหด้านหลังเลยด้านหลังเลยด้านหลังเลยไปจองผิดที่แล้ว เฮ้ยนี่ไง โอเคนะโอเคนะอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยไอตัวใหญ่อยู่ไหนวะไม่อยู่นี่นะอยู่นี่นะ วิ่งวิ่งไปเทนนิสเทนนิสเทนนิส โอเคนะโอเคนะโอเคนะดีนะไม่ไม่เจออะไรมีเป็นแค่ทหารโอเคไม่น่ากลัวมากไม่ใช่ทหารนี่เน่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับนี่ดีไม่เอานั่น ไม่ใช่ขากลับไม่ได้แล้วนะไม่เอานะ โอเคปีนได้ไหมปีนได้ไหม ปีนเถอะนะเอาปีนไม่ได้อีกอ่านไง อ้อมอ้อมอ้อม มีทางออกทางหลังให้ผมไหมอ่ะมีตามีตา มีไหมมีไหมขอให้มีนะ โดดอ่ะ กดผิดกดผิดเอาไหมไหม โอเคโดดไปยังไงเนาะ กดไปแล้วอี โอเคโอเคครับ มาแล้วมาแล้วมาดูดีว่าเรียกมันจะมาไหม มันจะว้าร์ปมาจากไหน เนี่ยว้าร์ปมานี่เลยไหมดูความโหดของครับดูความโหดไม่ว่าจะอยู่ไกลพันเมตรว้าร์ปมาแกวิวิทปุ๊บมันจะว้าร์ปทันทีนี่แหละความโหดของม้าผม มาแล้วมาแล้ว
Looks like the road's been sealed off.
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวอูอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่นี่ อย่าโว้ย ไม่รู้วิ่งแล้วโว้ยวิ่งวิ่งอยู่ทำไมไอ้พวกนี้วิ่งไม่ดีไม่ดีไม่ดีเร็ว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  นั่นไงสงสัยใช้กระบอกนี้แล้ว ฟังไหมเลยไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยอย่ามาตายมาตาย โอเค มาตายเดี๋ยว เฮ้ยไม่โดนหรอวะไม่โดนไม่หรอกระบอกสองกระบอกสอง โอเคล่วงไหมไม่รู้เว้ยก่อนเลยไอ้เหี้ยกำลังตัดหน้าอีก ใครไม่รู้เนี่ยแป๊บนึง มาลุกแล้วมาลุกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อน กระบอกเอาไงดีวะ รีโหลดแป๊บรีโหลดแป๊บ เออตรงนี้เลยไม่ต้องอะไรมากยิงคนขับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยเดี๋ยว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 จะตายจะตายจะตาย แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บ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 เดี๋ยวจะตายจะตายจะตาย ขอ reload ก่อน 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 โอเคครับล่วง มึงตายเถอะนะเฮ้ยหมาตายอ้า ตายได้ไงวะ เอาวะวิ่งวิ่งตีนเปล่าก็ได้ โอเคนะวิ่งตีนเปล่าก็ได้เอาดิเอาดิอ่าได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเม่นสองเลยเม่นนึงไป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 จะจำเป็นบทเรียนไว้ เออเมื่อกี้เจอหมาป่าไอ้เครื่องบ้านยิงแล้วระเบิดปุ๊บมันจะระเบิดอีกรอบได้นะครับต้องระวังไว้ ตายปุ๊บสู่แต่ว่ามันระเบิดรอบสองนะ โอเคไม่มีนะไม่มีนะมันไงมีนั่นนั้นหนึ่งคน
Analysis complete.
พยายามแอบไปดีสุด เหมือนได้ยินเหมือนได้ยินเสียงหมาป่าแถวนี้ อย่านะไม่เอานะไม่เอานะ โอ้มีเยอะเนี่ยมีเยอะหน้ามีอีกคน โอเคโอเคโอเค อย่านะเว้ยไปเลยไปเลยเออนั่นแหละไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นเครื่องก่อนแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยกลับบ้านก่อนนะเพื่อนไปแล้วนะไปแล้วนะ โอเคโอเคไม่ต้องพึ่งมาหรอก ไปแล้ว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  โอเคครับสบาย episode สิบสามครับรอดตายหนึ่งรอบโอเค มาแล้วมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ช่วยผมร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจเลยตอนตอนจบ episode ไอคนนั้นต้องมาพูดบอกว่าทำไมในนั้นถึงมีศพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์โอเคมาแล้วรับผมกลับบ้านหน่อยอย่ามันมาอย่ามันมาไม่เอามาแล้วอยากกลับบ้านเออกลับไปหาแม่โอเคครับ เออแต่อ่าเรียบร้อย ไอ้พวกนี้ขอสักลูก บอกให้อืมสักลูกเอาไม่ได้ยินอีกเอาดีเอาดีเอาเอาไม่นะกลับบ้านเลย โอเคเอ้ยนั่นตัวนั้นตัวนั้นขอสักที เอ้ยเฉียดไปนิดนึงแม่งเกือบเกือบ อีกสักลูกไหมโอเค
You're out of the hot zone.
โอเคครับออกมาจาก hot zone แล้ว
Is in pursuit. Mission complete.
โอเคครับงานเสร็จสมบูรณ์เย่ เย่ สิบมา โอเคครับ episode สิบสามครับ
Development project has been added.
ไปที่อเมริกาแต่ผมว่าน่าจะมีสักไม่น่ามีสัก episode นะที่เราต้องมาช่วยเด็ก น่าจะมีแต่นี่คือยากก็เลยห้ามยิงเด็ก โอเคได้ A นะครับเออก็โอเคดีถึงจะไม่ได้ S ก็พอใจแล้วมันได้ยาก <laughs> เกมแบบนี้โอเค อ่าเนี่ย นะครับพวกเราลองมองหาอย่างอื่นดูนะครับเจ้าของบ่อน้ำมันนี้ พวกเขาอยู่ภายหลังว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาซ่อน พี เอฟ ไม่ใช่ยู ดาพวกเขาสตาร์ทโรงงานทั้งหมดในขณะที่พวกเขาถูกหลอกและตกเป็นเหยื่อ มีหนึ่งสิ่งนะครับโจฮันเน่นะครับตรงไปที่ออฟฟิศของเขามันเป็นแค่ห้องนะที่เป็นที่มีผู้เช่าบริษัทหลักไม่มีอยู่จริงครับ สามปีที่ผ่านมาการลงทุนและการสนับสนุนแล้วก็ก้าวก้าวขึ้นไปก็เริ่มที่จะมีการควบคุมกิจการต่างๆกองทุนของมันอยู่ได้ไม่นาน นี่มันเป็นแค่เปลือกนอกของโรงงานเองหมายความว่ามีใครใช้ชื่อ S A N R ชื่อจากความจากเงา แต่เกิดอะไรเกี่ยวกับศพพวกนั้นน่ะ มันเกิดที่อะไรขึ้นน่ะพวกเขาทำไมตรงนั้น โอเคครับตามนั้นครับได้เทปมาสองอันได้ดีนี่ไงเครื่องที่ผมอยากได้ได้มาแล้ว D-Walker อ่าโอเคเฮ้
Snake,
เด็ก
I've customized a walker
เฮ้ยด็อกเตอร์ขอบคุณครับด็อกเตอร์ครับคุณยังให้อภัยผมอยู่ใช่ไหมครับ มันวิ่งมันวิ่งได้เงียบมากเหมาะสำหรับทำงาน ว้าว โอเคส่งไปตำแหน่งที่คุณได้
The D-Walker.
จะเรียกมันว่า D-Walker
Armed with a suppressed tranquilizer gun.
ว้าว ปืนของมันแขนมันมีกันปืนนะจะใส่จะใส่วุธให้นะถ้าคุณต้องการว้าวด็อกเตอร์ครับคุณให้อภัยผมใช่ไหมครับ โอเคได้มา ไหนครับเมื่อไหร่ต้องไปหาคนพูดภาษาคนที่ฟังภาษาอเมริกาและพูดภาษาอังกฤษได้อีกนั่นแหละคือปัญหาต่อไปโอเคครับก็เสร็จมาสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะก็ตอนนี้ก็
Updated.
โอเคอัปเดต mission list
Up.
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยว่า
It doesn't seem connected to
เต็มมาเต็มโอเคครับ
but if it goes well,
แป๊บนึงนะเราขออัปเดตแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวอย่าเพิ่งพูดอะไรก่อนขออัปเดตก่อน department ไม่ได้ต้องต้องมันอยู่ไหนวะนี่เหรอ นี่ my buddy ดูดูดูยังไงไอ้นั่นน่ะ ไอ้ อ่า ไอ้อุปกรณ์นั้นเราดูไงดูใน buddy เหรอใช่ไหมดู buddy เนี่ยเนี่ย D-Walker ว้า ไหน D-Walker มาดิภาพอ้าโอ้โห เจ๋งกว่าของมันอีกของผมเจ๋งของมันอีกว้าวสุดยอดเจ๋งเจ๋งเจ๋งทำไมแขนแขนซ้ายวะแขนซ้ายเป็นแค่แขนอ่ะเอาไม่เอาดิเอาเป็นแค่แขนว่ะเป็นแค่แขนเป็นแค่แขนซื้อดิทำมันรออะไรอ่ะนี่เซตสอง เป็นเหมือนกันหมดครับ ตอนแรกจะไม่มีอะไรที ซื้อแป๊บ ซื้อแป๊บ
Clouds approaching.
แป๊บนึงกูซื้อก่อน อยากได้เป็นปืนเก็บเสียงได้ไหมจะได้ไหมกดนี่ครับ อ่า บัดดี้นี่ครับ
Please specify a project.
เอาดีวอลเกอร์ นี่ไง ไม่เอาจะดีวอลเกอร์ นี่นี่ไงแกตเตอริงเอาเลย โอเคครับ อ่า มีแค่นี้นี่ม้า นี่ของเอ้ย ของตัวเล็กนี่ของม้า เนี่ย ของนี้ ว้าว เต็มเต็มเต็ม อันนี้อะไรเนี่ย armor pack เอาดิ สิบแปดนาทีต้องใช้เวลา โอเคครับ ก็ โอเคก็พอไว้แค่นี้นะครับ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ขอพอไว้แค่นี้นะไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้าก็เป็น episode สิบสามนะ เราเรายังคงอยู่ในอเมริกานะ เอ้ยไม่ใช่อเมริกา แอฟริกา โอเค ตอนนี้ก็ภาวนานะว่าเมื่อไหร่ได้ได้มีคอยเอ็ดมานั่งข้างๆ บนฮอนะครับ นี่ก็ภาวนาต่อไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ hope you enjoy and good luck ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับ เย่ เย่คุณสแน็คยิ้มหน่อย อ่า โอเคครับ บ๊ายบาย
That's the target. There are goats around. With the local residents gone, they've gone back to the wild.